แล้วก็ทอดไข่เจียวอยู่
เนี่ยเอาผัดกระเทียม ใส่ไป ผัดให้เหลืองก่อน เหลืองหอมแล้วก็
ไม่เอาเปลือกหนูกินได้เปลือกไม่เป็น
เริ่มหอมแล้วใส่เนื้อสัตว์ลงไป ครับ กระเด็นเหรอ
เชฟหมี
ยังซอสดำอยู่ไหน
มาป้า
หยอด ลงไปนิดนึงเดี๋ยวป้าบอก ใส่ไปที่ไก่ ใส่ไปอีกใส่ไปที่ไก่อ่ะ อ๋อพอละ ให้สีสันมันสวยๆเฉยๆแค่นั้นแหละ
อ้าว
เราผักมาใส่
ค่ะมีน้อย โอ้มีน้ำด้วย
จำเนี้ยจำเนี้ย
ว้าว ว้าว อันนี้พอแล้วมั้ง
ครับ
โอ้มีแต่ผัก
ผัก ไม่ชอบกินไงผัก
และ
แต่ผักกินกับข้าวเหนียวเนี่ย
เออหอมแล้วล่ะ นี่น้ำจากผักอ่ะเนี่ย น้ำออกจากผักอ่ะ
ชิมมาม่าได้ไหม
ไม่ใช่น้ำจากไอเนี้ยแหละ
<laughs> ทุเรศ
ชิมมาม่าได้ไหม
น้ำล้างผักเอง อร่อยไหมคะมาม่า
จืดค่ะ
ไม่ยังไม่ได้ปรุงนี่คะ ใส่อะไรก่อน
เป็นนิดนึง
นึกว่าใส่รสดี
หมดตรงนี้แต้มมาไหม
จริงเหรอ
สักนิดหน่อย
แล้วก็ใส่ อะไรต่อคะเชฟ
ใส่เส้นมาม่าค่ะ
เชฟคะ
ไหนคะ
มาม่าค่ะ
โอ้หนักค่ะ
สองมือเลยค่ะ
ร้อนด้วยค่ะ
โอเคไปเลย
อ้าวเชฟไม่เทนะคะ โอ้โหเยอะเฟิร์ส
ใครไปกินหมด กินได้ถึงพรุ่งนี้เลยมั้ง
เดี๋ยวก่อนใส่น้ำมันเพิ่มก่อน
มันหายหมดเลยอ่ะ ไข่แตก
ใครทำไข่แตกคะ ใครทำหนูเหรอ
หนักมากเลย
มาใส่เลยมา
เอาไข่ใส่เลยค่ะ
โอ้ยหนัก หนักมาก
ใส่เลยใส่ตรงกลาง
ป๊าป๊า ป๊าป๊า
ซ่อมไม่ต้องเอาลงไปนะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ
ใส่ตรงกลางเลย
เหมือนชาบู
ชาบู
อย่าไปเรียกคุณ
วันนี้เราทำอะไรกินคะ
ผัดมาม่า
ผัดมาม่าคนอะไร
ผัดมาม่าคนสวย
คนสวย
เดี๋ยว